อ่ะแล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมจิงเคยวันนี้ผมกลับมากับ Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบเจ็ด ใช่คราวนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมมากับ เอาไม่
กับ
ไม่
อ่ะโอเคค่ะโอ๊
มีใครพูดสักคน
ย
มากับกูเองนี่แหละ
ยากูจะตายยากูจะตายแล้วแพ้มันจะชาร์จกูแล้ว เฮ้ยแกกูเพิ่งกูเพิ่งสเกตฆ่าแกะฆ่ามัน
แก
นะสีเดียวกันอ่ะ
นี่ไงสีน้ำตาลสองตัวเนี่ย ไปแล้วแล้วแล้วเพิ่งแล้วคือแบบอยากถามว่าทำไมต้องเปิดที่สูงนั่นดิ
มึงบอกให้เปิดที่สูง
เอ้ย นั่นสิ
ก็แบบก็ไม่รู้มันไม่ไม่คิดว่าจะบ้าจี้ตามกันมา
ไปเราจะออกเดินทางกัน
กัดไม่ไม่ขั้นแรกเขาต้องตัดไม้ก่อนใช่
ตัดไม้
เออเออเออลืมหลักสูตรข้ามหลักสูตร
แล้วรับหลักสูตรได้ไงวะแม่งกูจะไม้ไปเลย
ที่จะข้ามขั้นนะฮะ
ไอ้เหี้ยแม่งกูกูจะตายห่าแล้วตอนนี้ <laughs> เลือดกูเหลือแค่
กูหิว
สองหัวใจครึ่ง กูเดิน safe ตัวที่สุดละ
กูหิว
กูก็หิว
แดกเนื้อแกะแม่ง
ไอ้เหี้ยมึงอย่า
เนื้อ
เราจะไม่สร้าง
รีบกินดิ
แกะดิบ
บ้านเราจะเจอหมู่บ้าน เอ บี ซี เย
พอ้ พอเลยกู
โอ้โห
อืม
แล้วกว่าเราจะเดินหาเจอ
กูเหนื่อยบอกเลย
ใครจะคราฟตัวคราฟไหมกูจะได้ไม่ต้องคราฟ
ครับ
กับข้าไปเหอะ
ไม่เอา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 
ครับครับเออต่างคนต่างครับได้เหมือนกัน คนรวยไม้เท่านั้น
ได้เวลาเข้าสู่ยุคหินอุก้า
กูจะตายแล้ว <laughs> กูจะหิวตายแล้วใครก็ได้ช่วยกูที
เอ๊ะ แล้วทำเสียงเด็กน้อยไหม ทำเสียงน่ารักไหม
กูจะโดนแมงมุมกัดตายช่วยกูที
ไม่อยากสนใจเราเลย เศร้า
เอื้อ อีเหี้ยดิ แล้วกูอยู่ไหน
เจอกูไปแล้ว
เดินมาเดินมาเดินมา
อีเจียนี่ ฆ่ากูหาประแสงเลเซอร์อะไร
อะไรคือรีแล้วหนูก็ตายก่อนรอบนึงอ่ะ
ไอ้เจียนี่สตอ
ติดชีพไงจะ
โอ้ไม่
ฆ่าสตอตาย
ได้ไม่ต้อง
เป็นไรหรอก
ยังมีเลยมึงอย่าฆ่ากูสิ
ทรมาน
แคทว่า
อืมหมด hard นะเนี่ย
จะได้ไม่ต้องทรมานไง
เจเย็นๆนิดนึงสักวันกูจะ
ถ้าเป็น hard กว่านี้ไม่น่าเกิดเลย
ทรมาน ถ้าไม่ทรมานตอนนี้เราก็ไม่สามารถ
วันกูจะเอาคืนมึงแน่นอนดู
สบายตอนหน้าได้เว้ยเออกูจะฆ่ามึงคอยดูอย่าให้มึงมีโอกาสนะ
กูจะฆ่ามึงคอยดูเจไปพี่ยูแล้วร่วมรวมหัวกันเถอะ
ฆ่ามึง
มึงคิดจะร่วมหัวกับพี่ยูอย่างนั้นเหรอมึงจำตอนนั้นไม่ได้เหรอ
แต่วันแรกของพวกเรา
ขนาดมึงจะรุมฆ่ากูพี่ยูยังฆ่ามึงเลยนะ
เขาไม่ตั้งใจ
พวกเราพวกพวกพวกเราควรลงเหมืองกันนะ
โอ้โห
ไม่ตั้งใจพี่นะ
โอ้โหมึงจะ มึง
เฮ้ยรวม
เวลานี้พวกเราต้องหาแร่
จะใส่ซื่อเกินไป
รวมกลุ่มลงเมืองดีกว่ามั้ง
เออเพราะว่า
ไอ้งูพิษไอ้เชี่ย
ยังอยู่
ข้าคือนักรบคน
มาเอาเอาคุณตรงไหนตรงนี้ไหม
มึงอยู่ไหนเนี่ยกูจะเอาไม้มาให้มึงเนี่ย
กูยังไม่รู้กูอยู่ตรงไหนเลย
เออบอกไว้เลยถ้าไม่สว่างนี่ monster เกิดเป็นฝูงเลยนะ
เนี่ยกูเห็นมึงนะ
กูอยู่ตรงไหน บอกกูที
โดยเฉพาะ skeleton
พี่วีขุดตัดไม้
ไป
มึงอยู่นี่
หน่อยพี่
ไป รวมกลุ่มก่อนทุกคนรวมกลุ่มก่อนนะคะ
โอ้ คนอื่นเขาวิ่งได้แล้วดูกูสิกูวิ่งไม่ได้
<laughs> กูไม่ได้วิ่งเลยกูเดินธรรมดาไอ้เหี้ยสเกลข้างข้างข้างเลย
พี่เอาโต๊ะคราฟมาให้หนูด้วย
กูหลีกเลี่ยง
เอาโต๊ะคราฟกับไม้มาด่วนๆตอนนี้
กูหลีกเลี่ยง กู วายวา แวบแวบ
คูนาปทาท่า
อะไรวะ
กูไม่เคยดูอะไรมันคิง
กูยังไม่ดูอะไรออนคิงเลย
เอามา
ไอ้ เคยวะ
เขาลงเหมืองกันแล้วมาแล้ว หวัดดี
มาแล้ว
ไปอยู่ยะขุดขุดขุดต่อลงไปเลย
ช่วยช่วยขุดกัน อย่าพูดมากช่วยช่วยขุด
กูไม่มีที่ขุดกูเพิ่งตายเมื่อกี้แป๊บหนึ่ง กูคาบโตคาบทำไมวะโตคาบอยู่ข้างๆกูเนี่ย
ออกหน่อย
อย่าลืมนะตายของตกหมดนะ
ไม่ตายหรอกนอกจากจะมีใคร
ของตกเพื่อนเก็บให้ไง
นอกจากจะมีใครบางคนฆ่ากู
ใช่ก็จะมีใครบางคน
ใครวะ
ต้อง save ชีวิตกันหน่อยนะ
save แล้วแต่เมื่อกี้เหมือนมีใครจ้วงกูก็ไม่รู้ควักมีดมาจ้วงกูเลย
มึงก็มึงนี่
จามจ้วง
มีคนลอยหลัง
เมื่อกี้แบบหน้าซีดเลยอะ
หาทาง
หน้ายูเลยเป็นไง เอ้ย เข้าสู่ยุคหิน
เขาเข้าสู่ยุคหินแล้วกูยังอยู่ยุคไม้อยู่เลยอูกาอูกา กูยังเป็นอูกาอูกาอยู่เลย
โอ้ย
หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดมันให้แสงสว่าง
ทำอะไรข้าว
กูจะวางตรงนี
ที่กูทำปกติได้ปะวะ
้
ไม่ได้
อ่ะ
ใครก็ได้
โอ้ยแค่จังเลย
เออ
เอาท็อตให้กูทีคลิปกูจะมืดโอเคครับ thank you เกียดปรับแสง กูบอกขี้เกียจปรับแสง มึงเอาท็อตให้กูดิมึงเอาท็อตให้กูดิ
กูไปทุบ
อืม เอาท็อตมา
พี่เอาถ่านมาดิ
อาบทอดหมดแล้ว
แล้วมึงจะมาขุดที่เดียวกับกูทำไมเดี๋ยวไป
ใช่กูจะขุดแยกกับมึง
เอ้ยก็นี่เสียงน้ำ
แต่เสียงคลิก
นี่เสียงน้ำ
ดังกว่าเสียงน้ำอีก
เสียงน้ำอยู่ด้านซ้ายไอ้นี่ไงเจอเหมืองละ
มืด
ไออ๋อเห็นละแม่งตกลงไป
อืม
ปักทอด
อุด ไอ้เหี้ย
เชี่ยเหมือง
ต้อง save คลิป
เหมืองหลอก
ตัน
เลย
ดาวเหี้ยเหมืองตัน
แต่เหมืองตรงนี้เฮ้ยเหล็ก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 
เหล็ก เหล็กกูขุดกูไม่ให้กูไม่ให้กูขุด
ล็อก achievement
ไอ้เชี่ยดิมึงออกไป
โอ้
โอ้ยออกไปจะขุด
ยกูจะตัน
จะขุดเหล็กออกไหม
กูจะตายแล้วทุกคนครับมีคนรังแก
จะตายแล้ว
มึงฆ่ากูต้นคลิป
ดูดิครับ
เจ้าของช่องรังแก
มันมึงฆ่ากูต้นคลิป
จริงครับ
<laughs> ปลดล็อกอาชีพ
เอาหาอะไรก็ให้กูหน่อยใครก็ได้ กูจะหิวตาแล้ว
อู้เหมืองใหญ่อยู่ ใช้ได้
เอ๊ะมันก็โอ้โหแบ่งแบ่งจุดหน่อยดี
กูว่าเหมือง กูรู้ว่าเหมืองหลอกดาว
อาหารมาให้กูทีกูไม่ไหวแล้ว
อ่ะทุกคน ลืมผมลืมพูดไป อ่าทุกคนอาจจะคิดเริ่มมีคำถามในใจแล้วใช่ไหมว่าการเอาชีวิตรอดครั้งนี้กูจะฆ่ามังกรได้ไหมหลังจากที่ part สอง part เออสองรอบก่อนกูไม่ได้ฆ่ามังกรเลย
มึงไม่ได้ทำหาอะไรทั้งนั้นนอกจากสร้างบ้านแล้วก็ทำตัว
ไม่ทาง
พี่พิ
สร้างบ้านแล้วก็
เป็นช้าง
วพิวพิว
จบคลิป
พิวผมเจอของดีเขาละมานี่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 
ไม่เอาพี่จะขุดถ่านพี่เป็นคนเอาถ่านก่อน
หลังหลังมานี่ก่อน
พี่ขอเป็นคนเอาถ่านก่อน
ตามกูสักครั้งกูจะดีใจมาก
กูจะเป็นคนเอาถ่าน
โอ้โห
เจมานี่เจเจเจดีกว่าทานเจมา
กูจะเป็นคน
แป๊บนึง
เจ
เอาถ่าน
กู
เพชรต้นเกมไปเจไปไปไป
กูไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นกูต้องการอาหาร
อืม
เนื้อ
รอกูเหลือ
อาหารมี
แก่เมื่อ
สอง
อยู่อันเดียว
กี้อะ
หลอดแล้ว
มีก็ไม่มี
ไหนนี่แหละ
ด้านล่างนะมองด้านล่างมองด้านล่าง
เรา เราจะมาขุดดิ่งพระ
พี่ยู
อืม
สุธากัน
ยุงไม่ไม่สนใจงั้นปล่อยให้เขาไม่สนใจต่อ
ไอเชียพี่ยู
อะไรไอ้เชี่ยนี่ไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้
คุณคุณนะ <laughs> อ๋อ
ขนาดนั้นไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้
มีการเสริมต่อได้
เออไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้ถ้าจะขนาดนั้น
ไอเชียยูของมานี่หน่อย
ไอ้สัตว์นี่กูประชด
เอาไอ้สุภาพเลย
พี่ยูมาหน่อยหน่อยเนี่ยคุณคุณเลยนะ
ฮะ
อนาคินสกายวอล์กเกอร์กับไอ้นี่ไง
แป๊บนึงกูขอกูดูนี้ก่อนกูขอกูทานก่อน
โอบิวัน
กูขอกูทานก่อน อยากเป็นคนเอาทานไหนไปดูดิเอ้ย
มาดูนี่โอบิวันเคโน
นี่มัน
มาดิลงมาดิ
บี
ลงมาดูดิ
กูจะทำสิ่งที่กูต้องการแล้วกูอยากเห็นฟ้าผ่าแป๊บนึง
มาดูดิ
อ่ะ อย่า
กูอยากเห็นฟ้าผ่า หลังจากที่กูพยายามเห็นฟ้าผ่ามานานกูยังไม่เห็นสักทีเลยกูขอดูก่อน
มาดูนี่ก่อน
กูอยากเห็นฟ้าผ่ากูอยากโดนฟ้าผ่า
เชียยู โอบิวันเคโนบี ดูนี่สิ
ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยิน อืม นี่ เชี่ยมันกูกลัวน้ำว่ะแป๊บนึง
พรุ่งนี้
อุ้ยเจอเหล็ก
ต่อพรุ่งนี้
เอออ้าว
ไม้
ไอ้ไอ้แมงมุมอ้า
แมงมุม เฮ้ย
อุดน้ำไม่ใช่กูอุดน้ำ
เฮ้ยเจอทอง
พานนี้เอาแบบ ยังไงดีวะ เอาเฮ้ยเหี้ยปักเป้าไอ้ยไม่ใช่ปักเป้า หมึกเรืองแสง
ปักเป้า
ปักเป้าเชี่ยอะไรล่ะ
ปักเป้าก็มา
หมึกเรืองแสงทุกคน
ไหนหมึกเรืองแสง
ตัวอะไรประโยชน์ในเกม
เอ้ย เอ้ยหมึกเรืองแสง
ตัวอะไรประโยชน์ในเกม
เจอมาอยู่
อุ้ยเจออีกอ่ะ
ไม่พูดอะไรเลยเจอ
เอ้
นี่
ย
ไม่พูดอะไร
ตรงนี้
ยู
อืม
อควาเรียมไง
เอออควาเรียมพ่อไงที่เชี่ยนี่ เออ เออหมึก
No
เออตีกูทำไม
มันกัดมึงอะ
ปล่อยไปแล้วกันเฮียปลาหมึกกัดได้ โดนปลาหมึกกัด
ปลาหมึกกัดได้
กูโดนปลาหมึกกัดเหรอเนี่ยไอ้ขายขี้หน้าว่ะ
ไอ้เชี่ยกูระแวง
ไม่ต้องระแวงกูไม่ทำอะไรหรอก
กูพูดแบบนี้ทุกครั้งอะ
กูกูไม่เคยทำสักครั้งป่ะเอาเช็ด
<laughs> พ่อง ไม่เคยทำสักครั้งพ่อง
อ้าวกูตก
อืม
โง่จริง
สมแล้วที่เป็นมึง
พี่เจอลาพิษ
ๆเลย
เก็บไว้ก่อนก็ได้
ไปเลย
พยายามไอ้นี่กูสงสัยบล็อกนี่มันคือบล็อกอะไรวะ
บล็อกนะ เป็นบล็อกหินที่มีอะไรสักอย่างปิดอยู่ไง
ไข่ ตะไคร่เหรอไม่ใช่
ไม่มันเรืองแสงด้วยนะ
อืม กูเจอลาพีเหมือนกันนะ อืมกู
โคตรสิ ไอ้ยาแมงมุม
ไอ้เหี้ยแมงมุม สะดุ้งเลย
เออนี่
ฟิว
มันคืออะไรกับแมงมุมมากมาย
แมงมุมตรงนั้น
อืมกูเดี๋ยวมา
อุ้ยแตกคามือถือว่าอันนี้ดีนะเนี่ย
หมายถึง
ฮะ
หมายถึง
หมายถึง
ก็หมายถึงไอ้ ที่ขุดไง
อ๋อ
อ๋อ
ไอ้พวกนี้คิดอะไรวะเนี่ย
ซอมบี
ไอ้ยาซ้อมบี้
แหม
อยู่ไหน
เปลี่ยนเรื่องเลยทีเดียว
กูไม่เห็นกูไม่เห็นเออตัวหนึ่ง
ถ้าจะมาครั้งนั้น กูต้องคราฟชุดเกราะก่อน ไอพียู creeper creeper หนี creeper
ไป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 ไอ้ยยังผิดทางผิดทางไอ้กูตก กูคาบโลก่อนเลย
เออกูข้าวกูข้าวโลก่อน มีโล
เพื่อความปลอดภัยชีวิตกูคาบโลก่อน
นั่นสิเราบังคับโลก
กูกาโล
มาจากไหนวะ
ของโลกแต่ก่อน
อยู่ผมว่าต้องคราฟถังแล้วแหละ
เจ๊ก่อนจะคาบถังขอพูดคำหนึ่งนะอาหารกูไม่มี
คิดอาหารกูมีเหรอเรียกเท่ากูเนี่ย
จะตายหา
เดี๋ยว
จะตายหาแล้ว
เท่ากันเลย
อนาถว่ะ
โดน creeper กับระเบิดใส่เมื่อกี้กูตกรูด้วยนะเมื่อกี้
โดน creeper ระเบิดไม่พอ
ดีแล้วแต่มึงไปตามถ้ามันไม่ตามมึงอะ
โดน skele ต่อ ระเบิดแล้วก็ skele ต่อ
พี่ยูมันตายเร็วช่วยกูดิ
เออสวย ยืนดูเมื่อกี้โอ้โหนึกว่าจะตายกูได้เก็บของ
โอ้ไอสัตว์ เร็ว ไอเร็ว
ขุดลงไปเรื่อยๆไม่ว่าใคร
ใน part นี้เป้าหมายเราคืออะไรดีบอกมัน
เทส
โอ้บอเพชร
อันนี้
เวอร์ชันนี้มันเหมืองมันลึกขนาดไหนมีนไม่รู้
ไม่รู้
โอเคตัน ตันแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีเก้า
อุ้ย เจ็บ
เออกระตุก
หลุมใครเนี่ยหามาสร้างเอาไว้
ไม่ถ้ามีตามหลังมาก็ได้เป็นหลุมพวกเราเองแหละ
โอ้ย
แต่น้อยมันก็ไม่หลุมใหญ่กว่านั้นนะนะถ้า
โอ้ยโอ้โห
creeper ระเบิดอะ
ซ้ำสอง
ตกแล้วตกอีกทำไมกูกระตุก โอ้ยโอ้ย
โอ้คอมมึงกาก
โอ้ยถึงเวลาสินะ ถึงเวลาใกล้บอกลาสินะ คอมลูกรักไม่มีอะไรตันหมดแล้ว
ตานหมดแล้ว พี่ยู คาบชุดเกราะแล้วล่ะ
ยังยังไม่ต้องบอกหรอกกูกูคาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
โอ้กลัวเหลือเกินอู้ก้า
ไอ้เหี้ยกูกลัวกูกลัวมากตอนนี้
ใครได้อาหารอาหารหน่อย
ใครก็ได้ขออาหารกูทีกูต้องการอาหาร
ไอเรา copper นี่มันคืออะไร
หาพ่อ
อืม
จริงหาพ่อมึงเหรอ
copper อะไรนะ
โอ้ยเหี้ยกูจะตาย
เราลองแบบ
เขาบอกเขาจะตาย
มาสุภาพ เราลองมาแบบเป็นคลิปสุภาพอะไรแบบนี้กันดูไหม
พี่มีนไม่ชิน
อ่ะ
และเราสุภาพและพี่มินไม่ชิน
เก้า
อีเหี้ยมึงยิงทำมะเขือเปราะอะไรเนี่ยกูจะตาย
โอเคเราลองมาเป็นแบบ
เราอะไร
คลิปสุภาพลดคำหยาบคายดูช่องเราจะรู้สึกดีขึ้น
ไอ้สัส
ได้เลยครับพี่
นั่นสิ
แล้วกูก็ตกโลก
ยูครับ
อะไร
อ่า
อะไรเหรอเอ
เราต้อง
อืม
เจคุณ
เรียกโยโย่ว่าพี่ไหมโยยะอายุมากกว่าเราอ่ะ
ไม่เรียกปกตินั่นแหละ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะให้เราเรียกพี่ดีกว่า
เราลองเราลองมาลดเราลองลดคำหยาบคายในช่องเราดู เดี๋ยวแบบเด็ก
เรา
ได้เลยครับ
เด็กที่ดูอยู่อาจจะแบบอะไรนั่นดูอยู่แล้วแบบอะไรว่าพ่อแม่อยู่ข้างๆไงแล้วแบบได้ยินคำว่า
พี่ยูครับ
ไอ้ตืดตืดตืดเลยก็ว่าไปกูเกลียดเซ็นเซอร์เอานี่ไงโดนเลยนะเอานี่ไงไปอีกแล้วอ้าว
อ้าวข้าวไปอ่ะ
พูดอีกแล้วผมพูดอีกแล้ว
<laughs> อืม
<laughs> จะลองเป็นแบบอะไรนะเออจะลองแบบก็ฮาฮาแต่จะลดคำหยาบคายดูดีไหมทุกคนดีไหมดีไหมผมว่ามันก็ดีนะ
มา ได้หมด
เด็กจะได้ดูแบบ
ก็สดชื่น
เออไม่แบบเด็กเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีแบบ
บอกไว้ก่อนเหล็กที่อยู่ในเตาเผาของฉันห้ามใครเอาไป
ไม่ใครเอาไปหรอกตอนนี้เหล็ก full iron เรียบร้อยแล้ว
เอ๊
<laughs>
นะ ว่า จะบอกนะว่า
ชาแซม
<laughs> ชาตู
คามาทำไมวะ
มันคืออะไรวะ
เออเราหลงในถ้ำเฉยเลย
โอ้ lightning
ไอ้แท่ง
lightning
ไลท์นิ่งกระทาสายฟ้าเอาไปวางก็แบบพอตกฝนตกหนักๆแบบเนี้ย
พาจะผ่า
อาจจะมีฟ้าผ่านะไอ้ใจ
เฮ้ยพี่ยูเหล็ก
เอ้ยสเกลพี่เห็นสเกลอยู่ข้างหน้า
ทำอยากใช่ไหม
พี่ยูกูกลัวโอ้กูจะตาย
ตรงเหมือนกัน
เขาลงแล้วว่ะเรายังไม่หลงเลย
หลงแล้ว
ทำมะเขือเปราะอะไรกูไม่รู้
แน่ใจเหรอ
เราขึ้นเราตกมาไม่ใช่เหรอไอ้เจสไอ้สุดทางแล้วใช่ไหม
อืมเราต้องขึ้นไปข้างบนดิเพราะเราตกลงมา
ใช่เราเราตก
เนี่ย นั่นแหละ
แต่ทางขึ้นเราอะ
เราต้องต่อขึ้นไป
นะทางขึ้นนะแม่งโจ่งแจ้งมากเลย
อ่ะพี่ยูอ่ะทางขึ้น
ไปหนึ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสำรวจให้หมดก่อน
อ้ว อ๋อเจอแล้ว
เอาให้หมดอะโอ้
เอ้ยสเกล
เฮ้ย
ตายแย่กูดีก่อนละเออ ตั้งโล่
ตั้งโล่ตั้งแนวรับ เออเออจะตายจะตายเจเจฝากด้วยฝากด้วยพี่จะตายพี่จะตายพี่จะตาย
แท ก อุ้ยกูเหลือครึ่งหัวใจ
สู้เขา
โอ้โหพี่ได้ยินเสียงสเกล
กูกลับละ เอากูกลับขึ้นไป
ขุดขึ้นไปดี
กลัวขุดขึ้นไปแล้วลาวามันหย่อนหน้าใส่หน้ากูเลย
ไม่มีหรอกลาวาสาระนะ เอ้ย
มีวายเท่าไหร่
พี่เหมือนรู้สึกได้ยินเสียงสเกลอยู่ข้างๆพี่ ใครมีอาหารบ้างข้างบนอ่ะ
มี
ขอหน่อย
ขอหน่อยมีอยู่เลือดเลย
เดินมาหาเอาเอง
จะตุยละ เจจัดการ ทางขึ้น
ซอมบี้
มีนหวัดดี อย่าพังดี
อ๋อเห็นชื่อแล้ว
ไอ้เหี้ยกูกลัวมึงตีกูไอ้เหี้ยมึงตี
ก็บอกว่าอย่าบังเอา เอา
เอาผิดทาง
เอาทางเอาโอ้ทางนี้
โอ้
เราจะขุดทางไหนต่อดีวะลงด้านล่างเลย
เอาโอ้ทางนี้โอ้
เอา มันเอา เอาทางไหน
แล้วใครขุดมาดีวะเนี่ย นี่ นี่ไง
โอ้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 แล้วทางไหนวะ โอ้นี่เหรอ
นี่ไงทางตัน
ไหนอาหาร
อาหาร อาหาร
<laughs> อ่าน ลงมาหาเอาเอง
อาหาร
อาหา ร
คนมีอาหารอยู่ทางนี้เออ
เนี่ย
โอ้โอ้เสียงระเบิด
อุ้ย
ไม่ใช่เราอะ
ไข่ตุ้มตาม
อาหาร
อาหา ร
ไม่เว้ยมาหาเอาเอง
สัญชาตญาณกลูเม
ทำไมเขามันไป่ไกลเรื่อยๆเลยวะ
เรียกร้อง
กู กูขุดฟังไงหาได้
สัญชาตญาณกลูเม่กำลังเรียกหาอาหาร
อาหาร
ตายซะ
อาหาร
อาหารข้างหลังอะ
ตายซะ
อาหาร
ตายซะ
มีข้างหลัง
ตายซะ
แป๊บหนึ่งขอขุดถ่านก่อน
นี่เห็นทานสำคัญกว่าคนละ
ใช่แล้วล่ะ
มีคนละชิ้น
เรียบร้อยดี
อ้าวเอเจ
ดี
หนึ่งชิ้น
เอเจไม่ต้องกินแล้วเนาะ
เอาไปอีกสองอีกชิ้นหนึ่ง
ไม่ต้องกินแล้วเหรอเอเจ
ได้อย่างไรก็
พี่รู้ฝากเก็บของผมด้วย
โอเค เออโอ้โห เกือบตาย
ตายซะ ตายซะตายซะตาย
จังหวะเป็นโคตรซิทคอมเลย
โอเคกินเรียบร้อยเด้งเลือดรัวอื้อ
ยี่กูตะกุด copper อยู่ดีๆไอ้ยี่มันตกเลย
เด้งเลือดมาเรียบร้อยแล้ว
ตายซะ
อยู่มาหาผมหน่อย
อุ้ยเจ็บจริง
อยู่ตรงไหนวะ จำทางไม่ได้พี่จำทางไม่ได้
ผมกำลัง
โอ้ โอ้เจอทองแล้ว
ไปตามสัญชาตญาณอ๋อเนี่ยเริ่มเลยแหละ
นี่เจอทองมาหลายที่แล้ว ไม่พูดเลย
สัญชาตญาณมันกำลังไปทางไหน ไม่ใช่
สัญชาตญาณ
ทางนี้ต้องเจอเพชร
ทางนี้
สัญชาตญาณพามั่ว
สัญชาตญาณพากูตก
นาย
วันนี้ก็ต้องเจอเพชรไม่ยอม
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะคลิปนี้เจอเพชรได้อะเจอเพชรก็ได้อะใครเจอเพชรก็จบเลย
อ่า จริงเหรอ
อืมจบจบ part ใครเจอเพชรจบ part เลย
กูมาแล้ว
กูได้ยินเสียง skeleton เดียวกูรู้สึกกูว่าทางนี้โชคร้ายกู
มาแล้วกูเอาเกาะกู
ในตอนแรกก็จะไม่มีคำหยาบวิดีกูมาเต็มเลยอุ้ย
เอเจพูดเราไม่ได้พูดนะ
เสียงอะไร โอ้
อยู่เกาะ เร็ว
เออ
อืมขายถุยถุย
เสียง skeleton น่ะ
ถุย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 
ถุยว่าไง
ถุย
คุยขายขยะไม่คุยนะเลยเนี่ย
ถุย ถุยถุย ถุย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  น่าจะหมดแล้วล่ะ
คนเราหมดอ่ะใครก็ได้ขอโทษหน่อยมิยาขอโทษหน่อยดิ
เอเจเราลืมเราลืมเราลืมเอาถ่านมา
พาพี่อยู่เป็นคนเลย
อุ้ย
เรามีทางฉุกเฉินอยู่
อุ้ยอุ้ย
ตูม
โอ้
อืมเสียงมันช่างไพเราะจริง
โอ้กู
เราทำไมใครมันไปเราไม่ได้ขุดอันนั้นนะเว้ยทำไมอยู่ที่ผนังมันแตกเองอะ
ไม่ใช่เราละ
creeper กับ skeleton ลุมล้อมเหมือนกูเป็นดาราเลยทีเดียว
ไม่น่าจะใช่กูแบบมึงนั่นแหละ
อืมตูมเราต้องเจอเพชรไวเอเจจบ part เอากูไม่มีไม้
กูมีไม้อยู่มึงเอาไหม
ใครโดไม้ใครโดไม้เราไป ใครโดไม้พี่ไป
หาไม้
เออ เออ skeleton มันยิงมันนะ
ตูม
อยากคิดได้ไหมเนี่ย
ตูม ตูม
โอ้ยจะตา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 ย
ระเบิดตูมตูมตาม
สนุกจังเลย
จะตาย
ได้ยินเสียงคนทำไม้สนุกจังเลย
สนุกเหลือเกิน
จะตายแล้ว
สนุกเหลือเกิ น
แล้วมันไม่เห็นแล้วมันทะลุกำแพงได้ไงอ่ะ
จะรู้ไหมนี่
มึงกูเจอด้วยล่ะ
เมจิก
เจอผีเหรอ
เจอ bedrock ด้วยล่ะ
เจอผีด้วยเหรอ
บ้า
เมจิก
เจอออกไอ้เจอ
เฮียระแวงหลังเลยกูแล้วคือ
มันคือเมจิก
<laughs> เลือดเราเหลืออยู่สองดวงกันดู
เฮ้ยพี่ยู
นะ
ดิ
ผมได้ฟินมา
เก็บไว้เก็บไว้เผื่อเจอประตูนรก
แล้วเสียงซอมบี้อยู่โคตรใกล้
แล้วจะขุดแล้วจะขุดคู่แบบนี้เลยเหรอ
อ่ะ
เดี๋ยวผมขุดออกข้าง ขอโทษเลย
อ่าทอดทอดทอด
เฮ้ยเรา
ถุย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 
เราขุดลึกขนาดไหนนะ
อืม
Y สิบเจ็ด
ถุยถุยถุย
ปกติเพชรจะอยู่ Y สิบสามใช่ไหม
วายสิบสองลง
เอ้ยเจอทอง
ขุดไป
พี่เราพี่ก็เจอแล้ว
เงา ขุด
เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
มีเจอบอกว่า
เอ๊ะ
อะไร
เอะ
คิดแล้วว่าวันนี้จะเจอ๊
อะไรมี
พี่ยู
สีฟ้าฟ้านี่มันอะไรหนอ
พี่ยูหนึ่งจุดสิบเจ็ดเท่าไหร่นะพี่
ลาพีลาพี โอเคปิดคลิปทุกคน บ๊ายบาย
โอ
ฝัน้ดี เจอกันเมื่อชาติต้องการ
กลับพันดีเจอ
เฮ้ย
นะทุกคน
กัน
บุ๊บุยจุ๊บจุ๊บกดตัดไปเลยปิ้ว